ขอไปด้วยได้ไหมพี่
ไปด้วย
ครับ โอเคนะพี่นะ
ครับ
ได้นะ
แล้วไปลงตรงไหนอะ
ก็ลงบางบัวทองอ่ะตรงรถไฟฟ้ามันมีรถไฟฟ้าอยู่นั้นน่ะตรงบางบัวทองเลยสามแยกบางใหญ่อ่ะ
อืม
เปิดไอ้พี่คิงอ่ะเก่าอ่ะเวสเกตอ่ะ
อ๋อ
ได้นะ
แล้วจะจอดยังไงวะผมต้องเข้าเดี๋ยวถ้าผมจอดเลนในได้ไหมอ่ะ
แล้วค่อยเดินไป
แล้วลง
ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวไปเอาของก่อน
ได้
91500
91500โอ้ยไปยังไงวะเนี่ยพอดีคีเลย วางป้าย ดูปั๊มนี้ครับ ก็คือปั๊มหรืออะไรอ่ะโหแบบว่าศิวิไลมากเลยอ่ะ พอดีคี โอ้โห ยอดอ่ะ โอ้โห ยอด ดูนะครับว่าจะได้ไหม พี่ครับสวัสดีครับพี่พี่ไปถึงพระรามสองไหมอะพี่
นะ
พี่ไปถึงพระรามสองไหมอ๋อไปถึงตรงไหนผมอยากติดรถอ๋อเข้านี่โอเค
ไม่ ไปฟังนี่
คือที่ไหนอ่ะ
ไปบางบัวทอง จะกลับโคราช
อ๋ อโอเคไม่ได้ผมไปพระรามสอง
อ๋อ
ว่าจะขอติดรถไปด้วย
โอ้พระรามสองทั้งหมด
เอ๊ะพระบางบัวทองมันมีรถไฟฟ้าแล้วเหรอเนาะ มันก็มีนะ ขอไปด้วยได้ไหมพี่
ไง ไปด้วย
ครับ โอเคนะพี่นะ
ครับ
ได้นะ
แล้วไปลงตรงไหนอะ
ก็ลงบางบัวทองอ่ะตรงรถไฟฟ้ามันมีรถไฟฟ้าอยู่นั้นน่ะตรงบางบัวทองเลยสามแยกบางใหญ่อ่ะ
อืม
เปิดไอ้พี่คิงอ่ะเก่าอ่ะเวสเกตอ่ะ
อ๋อ
ได้นะ
แล้วจะจอดยังไงวะผมต้องเข้าเดี๋ยวถ้าผมจอดเลนในได้ไหมอ่ะ
แล้วค่อยเดินไป
แล้วลง
ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวไปเอาของก่อน
ได้
ได้เว้ยเป็นไงล่ะ creator ได้แล้ว โอเค มาพี่ ผมได้รถแล้ว สวัสดีครับอาจารย์ทุกคนสวัสดี
ไปไหนอ่ะ
นี่ไงผมขึ้นรถคันนี้ไปแล้วครับ
คันไหน
คันใหญ่เนี่ยฮะ
รถบรรทุกนี่เหรอ
ใช่ได้แล้ว
สุดยอด
ขอบคุณครับ
โชคดี
นี่ไง
เขาไปส่งที่ไหน
บางบัวทอง
ขอบคุณมากพี่ไปเจอกันขอบคุณมากครับไปเจอกัน
โชคดีพี่โชคดีโชคดีเจอกันเจอกัน
ครับผม
ครับ
ยอด
บางบัวทองเป็นคนละทางนะเว้ย
ก็มีรถไฟฟ้าไงอาจารย์มันมีรถไฟฟ้าตรงเวสเกตไง
สายสีแดง
ไม่รู้แต่ว่ามันมีรถไฟฟ้า
ไกลนะเนี่ยไกล คุณจริงๆคุณต้องไปขวาแต่คุณไปซ้ายนะไปเริ่มต้นซ้าย
ตรงนี้เนี่ยมีแต่รถเมล์เลยอ่ะ
ก็รถเมล์ก็ได้ไปต่อตรงพาต้าขึ้นแล้วไปผมว่าใกล้กว่า
พาต้าขึ้นรถไฟมันมีเหรอ
มีรถไฟฟ้า เนี่ยคือบ้านคุณอยู่ขวาแต่คุณจะไปซ้ายไปเริ่มต้นตรง ไกลกว่าเมืองทอง
เอาอันนี้อาจารย์ขอเขาแล้ว
เอา ดีนะ
นี่ โอเค ขอบคุณครับโอ้
เกะกะหน่อย
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
เดี๋ยวคิดเอง จ้ะ
สุดยอด นี่แหละครับ inner ของหนุ่มน้อย ให้จมจีรอหน่อย <laughs> ยังไงล่ะ พวกเรา สุดยอดนะครับ ไม่รู้ว่าน้าแกกล้าให้ผมก็กล้าขึ้นน่ะ น้าชื่ออะไรครับ
ชิปโป้ชิปโป้
พี่โป้นะโป้ โอ้ย
ไปทำอะไรครับไปกลับบ้านเหรอ
กลับบ้านแล้วก็พอดีว่ารถที่มาด้วยอ่ะเขาต้องไปอีกทางหนึ่ง
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยถ้าผมลงตรงเนี้ยผมบอกตรงผมไปไม่ถูกแน่เลย
อ๋อ
ผมอยากขึ้นรถไฟฟ้าที่มันใกล้อ่ะ พอดีว่า ผมทำช่อง TikTok ด้วยนะโป้ นะโป้ออก TikTok ได้ใช่ไหม
โอ้
นี่แหละ
ดอกอ๋อ
มันดีตรงนี้ที่น้าอนุญาตนี่ไง มันได้อารมณ์ตรงนี้แหละ สะใจ
เขากำลังทำกันเยอะนะครับ
ครับ ดีเลยกู
ข้างในรถมันติด
ครับใช่ใช่ครับผม
ข้างในรถมันเยอะ ไม่เข้าไป
เพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ได้เวลาลงแล้วนั่นนะเพื่อนๆเห็นเวสเกตไหมครับ ยังไงก็ขอบคุณน้าไว้เท่าที่ด้วยแล้วเดี๋ยวตอนลงก็ เราจะต้องอยู่เลนในนะครับเพราะว่าเลนคู่ขนานเนี่ยมันรถติดนะครับ นี่แหละน้ำใจครับนะบนก็เป็นรถไฟลอยฟ้าสีม่วงนะครับเพื่อนๆเสร็จจากนี้เราก็จะ ไปยังไงต่อดีว่าผมก็ตัดสินใจสองจิตสองใจอยู่นะครับเพราะว่ากระเป๋ามันหนักว่าจะ ลง ไปทางทิศเหนือสักหน่อย ใจหนึ่งก็แบกกระเป๋าใหญ่ๆขนาดนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ตรงไหนไม่รู้ตรงนี้หรือเปล่า
ได้ครับ พอดีเลยเนาะลงล่องซ้ายเนาะ
นะใช่ ใช่
เอ๊ะ
เคาน์เตอร์ตรงนี้เนาะ
ใช่
โอเค จัดนะ
มันเปิดจากด้านนอกเนาะ โอเค ลงทีละชิ้นทีละชิ้น
ระวังระวังรถเอา ไปนี่ โอเค
โอเค
ได้
ขอบคุณครับ นี่เป็นไงพวกเรา สุดยอดไหมล่ะ นี่แหละ ลงมาแล้วครับ จะไปไหนต่อดีจะปีไหนต่อใด จะไปไหนต่อดี จะปีไหนต่อใด ตรงนี้ก็เป็นบางบัวทองนะครับก็คือแถว เวสเกตนะครับตรงข้ามนะเวสเกตมา เราก็จะขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยครับ ผมก็ว่าจะหาอะไรกินสักหน่อยที่ไหนได้ ขึ้นรถไฟฟ้าได้เลย เวลาดูตลาดจะมีอะไรกินสักหน่อย บริฮีไป อ๋อ โอ้ย โอ้ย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  ต้องดูจังหวะรถว่างนะครับรถไม่ว่างอย่าไปข้ามนะครับเพื่อนๆผมไม่มีใครกล้าข้ามหรอก ข้ามมาเอ้ย เป็นเรื่องแน่เบาเบา นี่ มาแล้ว ลาแล้ว หรือเราก็ขึ้นรถสถานีรถไฟ